เขย่าได้เลิกตั้งนานแล้ว แป๊บหนึ่งนะ
อยากรู้จริงๆนะ
อีหนู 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 หนู มึงหันไปดูข้างหลังก่อน เขายังเขย่าอยู่เลย
ยังไม่ออก
ยังไม่ได้เปิด
อะไรลิเกมึงมีออกงี้ด้วยไงเนี่ย
มันนึกว่าเปิดแล้ว
อ๋อ
เปิดดูเลยลูกเป็นไรเขย่าแล้วเขย่าแล้วก็ต้องเปิดลูก
เปิดเลยใช่ไหมฮะนะ อะไรครับคุณน้า
นับว่า4 6 เอี่ยว
เฮ้ย มึงบ้าไงไม่ใช่นี่พระอบไม่ใช่โล
อ๋อเสียจิ๊กไม่ได้เลย
เปิดเลยนะครับคุณน้า
เปิดเลย
ไม้เปิดดู
เฮ้ยทำไมเที่ยวนี้สั้นจัง
ย่อแบบย่อ
อ๋อย่อ
โอ้โหไม่เห็นมีอะไรเลยครับคุณน้า
กูว่าหลวงตาหลอกแล้วเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บเลยไป
หลวงตาหลอก
หลวงตาหลอกลูกศิษย์แล้ว
หลาน
มึงหิวมากเนี่ยน้ำ มึงไม่ดูเขาบ้างกันน่ะ
ไม่เรียกอ่ะ
จะเรียกได้ยังไงเรา
ทำไมอ่ะ
8 แต้มก็อยู่แล้ว ทำไมกูอยู่แต่การพนันวะเนี่ย ไปเขาเปิดพระอบแล้วไอ้หนูเปิดใหม่ลูก
ลิงเตง อ่ะเปิดทีเปิดทีมาเลย เทเลย
ฉับพลันทันใดนั่นเอง
ลิเกคณะไหนคะเนี่ย
ไอ้หนู เอ้ยเฮ้ยเสียงเหมือนยางรั่วเลย
ลักษณะเหมือนจะแสบ
มีลิเกสองคณะเหรอฮะ
เป็นไรลูก
เจ็บ
เฮ้ย จันทโครบ ออกมาจากพระอบได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยว ทำไม อยู่ในสภาพท่านี้เหรอฮะคุณน้า
โอ้โหไอ้หนูก็มีแคบแค่นี้เองพระอบเขาขดอยู่ข้างในอะสิ
อ๋อ อ๋อ
ปลุกเขามาก่อนถามชื่อเสียงเรียงนามเขาก่อนเขาเป็นใคร
แล้วไม่ออกมาหดอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย
ลุง
ไอ้ที่ไหนเขาเป็นผู้หญิงผมก็ยาว
แผ่นหลังใหญ่มากเลยเลยเรียกลุง
หดตัวนานไงอยู่ในพระอบ
ไม่นาง เธอสวยยิ่งนัก
นี่
นี่
คือที่ไหนกัน
เธออย่าบอกนะว่า
ที่ไหนคือที่นี่คะ
ที่นี่คือที่ไหน
เธอออกมาจากพระอบใบนี้ใช่ไหม
ใช่ร้อนมาก
เธอชื่อว่าอะไร
หืม
เธอเป็นใครกัน
เราเองให้นามว่าโมลา
ฮะ
เฮ้ย
โมลา นี่ มึงชื่อโมรา แต่ที่มึงลำอยู่เนี่ยโนรา
แล้วมึงตีทำไมเต้ว
ไปนางเอกใจเย็นหน่อยสิ
เขาชื่อโมรา
กูจุ่มหน้า
เฮ้ย
โมรา
สุภาพสตรีหน่อยลูก
ทักทายแฟนๆในเพจหน่อยกลับมาแพร่ได้แล้ว เขาต้องสงสัยแน่ๆเลยพอกลับมาแล้ว
มึง เขา
ตอนนี้เราอยู่อยุธยานะคะ
กลับมาแพร่ได้แล้ว
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่แพร่ค่ะ
ไอ้แพร่ภาพสด
ไลฟ์
ไลฟ์ก็ไลฟ์ที่แพร่
นี่มึงไปเอาไกลๆมาตัดผมมันออกไปซะไป กูรำคาญนะมึงจะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอะไรหนาเนี่ย
แต่ก็เป็นผู้ชายสิคะ
โมรา ทำไมเจ้าช่างสวยยิ่งนักเราแปลกใจ ทำไมหลวงตาถึงต้องห้ามเราไม่ให้เปิดพระอบกลางทางนี้ด้วย
เพราะเราสวยค่ะ
เจ้าสวยมาก
แล้วเห็นแล้วชอบเราแล้วก็มีรายการแล้วก็เป็นผิดจารีตค่ะ เขาว่างี้นะในเรื่องว่างี้จ้ะ
มึงรู้จักคำว่าจารีตด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อ
ใช่
ทำไมล่ะทำไมจะรีดไม่รีดเลยล่ะจะรีดทำไม พี่ว่ามันยับมากเลย
สาลีค่ะ
อ๋อ
อันนี้ฉันเป็นคนอินเดีย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงเป็นคนไทย
คนไทย
โมรา
เออ
เจ้าสวยยิ่งนัก เราไม่เคย จะขึ้นหรือจะอยู่ข้างล่างดีจ๊ะ
จะอยู่ไหนก็ได้ค่ะแค่มีพี่อะค่ะ
เป็นยังไงดี
เอาไง เอาเล่นตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เล่นตรงนี้เลย
อันงั้น
เออเล่นให้ใกล้ชิดแฟนๆหน่อย อ่ะ ไม่ลิเกก็คนดูต้องเขินกันไปข้าง
หอมจริงๆหงไทย
เฮ้ย ไม่ใช่
พี่ไม่เคยเจอใครสวย แบบนี้มาก่อนเลย
พี่ยังไงคะเนี่ยหนูก็เดินลำบาก
ไอ้หนูมันเจออย่างนี้ชอบใช่ไหมลูก
ที่ ชอบครับคุณน้า
ชอบในตามธรรมเนียมลิเกเขาต้องร้องเพลงเกี้ยวพาราสีกัน
จะดีเหรอฮะคุณน้าฮะ
ดีสิลูกอยู่ในป่าไม่มีใครเห็นหรอก
ได้เลยฮะ
ไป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  มึงเขินอะไรขนาดเนี่ย เขินจังเลยมึงเป็นนางเอกมึงต้องได้กับเขาอยู่แล้วไม่ต้องเขิน
ไม่ให้เขิน
เออ
มาค่ะ
เฮ้ยมันก็สมยอมง่ายไปอีเวน
ไม่ได้
โอ้กูเป็นผู้หญิงกูต้องเขิน มึงจะบ้าไงอยู่พระอบนานน่ะ อยู่คนเดียวไม่รู้ทำไมเลย เจอผู้ชายทีแรกเฮ้ยยอมค่ะ
เฮ้ย ใจเย็นอีหนู
เล่นตัวหน่อย
มึงบ้าไงกูต้องเขิน
อ๋อต้องเขินก่อน
มึงเป็นคนปูยังไงวะ
ใจเย็นลูกใจเย็นหนูเป็นนางเอกลูก
จะทำอะไรอ่ะก็ทำเลยค่ะ
ได้เลยจ้ะ พี่จะร้องเพลงจีบนะจ๊ะ
ขอเขินหน่อย
พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึง
โอ้โหพ่อแง่แม่งอน
พี่หรือเปล่า
แน่
เมื่อคราวต้องแรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
ใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ก็แล้วแต่แม่มึง
ฉันพบแต่แง่งอน
ช่างพบแต่แง่งอน
ใครใช้มาไหว้วอน
เฝ้างองอนรำไป
ไม่คิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ใครไปเชิญเล่านาก็ยังศรัทธาแม่ไม้
ไม่สิวิเศษนะ
เฮ้ย
เรื่องรักตามตำราขอรับสมัครใจ
ไอ้เว้ย
แม่ไม้จงเมตตาให้ประนามตามชา
เฮ้ย ไม่ใช่ นี่มันอยากรักแม่ไม้แล้ว
โยนแม่ไม้มาให้เอานะฮะ
ร้องไงล่ะ
ไม่รักใครไปนะใครไปเชิญแล้วนะเขาจังนำหน้าเรือดี นะร้องให้ใครไปเชิญแล้วนะเขาจังนำหน้าเรือดีจริงหรือ
จริงสิ
เอ๊ะของหนู
จริงสิ
จริง
จริงหรือ
จริงสิ
เอ๊ะของเรา
จริงป่ะ
จริงหรือ
จริงสิ
ว้ายของเราเนี่ยจริงหรือเนี่ย
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่เยี่ยวนะ
เดี๋ยวอยู่นะ
อย่ายั่วนะ
จะอยู่อะสิ
อย่าอวดเดือย
ไอ้จะอวดดี
งั้นพี่ไป
ในเล่านี่
จะไปเรียกแท็กซี่
ก็อยากมาไล่เขาดี
ก็อยากมาได้เขาดี
นะเชิญสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้าเละพี่ก็รู้
เจ้ารักพี่ก็รู้
คุณนะฮะ
คุณน้าว่าไม่ต้องร้องดีกว่าเพลงอะไรขาดทั้งเพลงเลย สมมุติว่าไม่ต้องร้องแล้วแบบหอมกันเลยลูกหอมกันเลย
โอ้นวลละออน้องจะเอียงอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
ไม่เอาไม่เอาก็รู้ทันน้องอายมาจาก
เดี๋ยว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  มึงเป็นผู้หญิง
โมลา โมลาเป็นผู้หญิงฮะโมลาฮะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
ตกลงรับรักพี่นะจ๊ะ
รับรักค่ะ
คุณน้าใช่ไหมครับ
ทำไมครับ
ในขณะที่โมรากับจันทโครบกำลังเกี่ยวพาราสีกันอยู่กลางป่าเดี๋ยวจะต้องมีโจรป่ามา ไอ้ตัวนี้
ตัวหนักมากเลยจ้ะ